สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ken Lifestyle นะคะวันนี้จะมาแบ่งปันสูตรรักษาฝ้ากระจุดด่างดำจากดอกเดซี่นะคะ สำหรับสิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือดอกเดซี่ที่ตากแห้งแล้วแล้วก็บดละเอียดแล้วนะคะทำมากทำน้อยแล้วแต่คุณนะคะอันดับแรกเราจะมาทำสารสกัดจากดอกเดซี่กันก่อนค่ะเพื่อนำไปขึ้นเป็นตัวครีมทาหน้านะคะท่านผู้ชม สำหรับดอกเดซี่นี่ก็มีสรรพคุณที่ดีมากๆนะคะในการรักษาฝ้ากระจุดด่างดำนะคะนำโหลแก้วที่สะอาดมาเลยค่ะโหลแก้วต้องเป็นโหลแก้วที่ทนต่อความร้อนได้ด้วยนะคะแล้วก็ใส่ดอกเดซี่ที่บดละเอียดแล้วใส่ลงไปในโหลแก้วเลยค่ะ สำหรับน้ำมันของสารสกัดนี้ทำมากทำน้อยแล้วแต่คุณนะคะน้ำมันที่เหลือจากสกัดได้นะคะสามารถนำไปใส่เส้นผมได้เลยค่ะเห็นเขาบอกว่านะคะทางเมืองนอกเขานิยมใช้กันนะคะว่าคนที่ผมหงอกได้ใช้หมักผมบ่อยๆแล้วจะทำให้ผมดำนะคะหลังจากนั้นก็ใส่น้ำมันอัลมอนด์ลงไปเลยค่ะคุณสามารถใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นได้นะคะใส่ลงไปให้ท่วมดอกเดซี่ที่อยู่ในโหลแก้วเลยค่ะท่านผู้ชม ดอกเดซี่สามารถยับยั้งไม่ให้ผิวหนังผลิตเม็ดสีเมลานินได้ช่วยลบเลือนริ้วรอยจุดด่างดำลดรอยหมองคล้ำให้ผิวดูแลดูกระจ่างใส ปรับผิวให้ขาวกระจ่างใสพร้อมปรับสีผิวให้สม่ำเสมอช่วยแก้ไขต้นเหตุของการเกิดริ้วรอยคล้ำจากฝ้ากระจุดด่างดำอย่างแท้จริงต่อต้านอนุมูลอิสระเป็นสาเหตุของการเกิดริ้วรอยค่ะคนให้ผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตั้งหม้อน้ำร้อนไว้พอน้ำเดือดแล้วเบาไฟลงมาให้น้ำนิ่งที่สุดเราจะใช้วิธีนำโหลแก้วไปสกัดในน้ำร้อน6ชั่วโมงนะคะ ใส่โหลแก้วลงไปในหม้อน้ำร้อนเลยค่ะเปิดน้ำร้อนให้นิ่งที่สุดเราจะวางทิ้งไว้แบบนี้6ชั่วโมงทุกชั่วโมงคุณต้องคอยมาคนด้วยนะคะ หลังจากผ่านไป6ชั่วโมงนะคะปิดไฟนะคะเรามาดูหน้าตาเลยว่าเป็นแบบไหนนี่ค่ะสีสันของเขาสวยงามมากๆเลยนะคะออกสีเหลืองๆนะคะท่านผู้ชมสีสันสวยงามมากๆหลังจากนั้นเราก็จะมากรองเลยค่ะเพราะว่าเราต้องการแต่น้ำมันของสารสกัดของดอกเดซี่เพื่อไปทำเป็นตัวครีมนะคะ กรองด้วยกระชอนตาทีๆค่ะอันดับแรกกรองเอากากของดอกเดซี่ออกมาให้หมดก่อนนะคะเราจะกรองหลายๆรอบจนกว่าจะได้น้ำมันที่สะอาดนะคะท่านผู้ชม รอบแรกกรองไปแล้วนะบีบเอาน้ำมันออกมาให้หมดนะคะเสียดายค่ะ สารสกัดของดอกเดซี่สามารถนำไปหมักผมได้นะคะทำให้ผมดำนะคะ เมื่อเรากรองรอบแรกแล้วน้ำมันยังสกปรกอยู่เลยนะคะเราก็จะกรองรอบ2ต่อไปค่ะรอบที่2เราจะกรองด้วยกระดาษทำครัวค่ะท่านผู้ชมถ้าคุณมีกระดาษทำครัวแนะนำว่าให้กรองด้วยกระดาษทำครัวนะคะเพราะว่ามันจะสะอาดเร็วค่ะ เทน้ำมันใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆบีบลงมานะคะ อย่าไปบีบแรงนะคะ เดี๋ยวมันจะมีเศษผงของดอกเดซี่ร่วงหล่นลงไป มันจะทำให้น้ำมันของเราไม่สะอาดนะคะ น้ำมันสีสันสวยงามมากๆเลยค่ะ แนะนำให้ทุกท่านทำไว้ใช้นะคะ ครีมสูตรนี้เป็นสูตรที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วตัวครีมก็สามารถเก็บได้นานถึง 5-6 เดือนเลยนะคะ ช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำ ลดเลือนริ้วรอย ทำให้ผิวอ่อนเยาว์ สำหรับครีมตัวนี้ใช้วิตามินหลายอย่างมากๆเลยนะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์สำหรับผิวพรรณค่ะ กรองบีบเอาออกมาให้หมดนะคะ ท่านผู้ชมเสียดายนะคะ น้ำมันอัลมอนด์ก็ราคาแพงนะคะ ถ้าพี่น้องคนไทยสามารถใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นได้นะคะ เห็นไหมคะ น้ำมันสะอาดสีสันสวยงามค่ะ จากนั้นนำชามผสมที่สะอาดมาเลยค่ะ เราจะนำไปขึ้นเป็นตัวครีมค่ะ สำหรับตัวครีมวันนี้แขกจะใช้เบสครีมในการขึ้นตัวครีมนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับเบสครีมนะคะ คุณสามารถหาซื้อได้ตามร้าน เคมีภัณฑ์ลองไปหาดูนะคะ ถ้าพี่น้องคนไทยนะคะ ลองไปหาตามบูธตามวสันต์นะคะ บอกเขาว่าขอซื้อเบสครีมค่ะ เบสครีมนี้เป็นสารตั้งต้นนะคะ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีวิตามินใดๆในนั้นเลย เป็นออร์แกนิกมากๆ แล้วก็มีประโยชน์สำหรับผิวพรรณนะคะ ช่วยทำให้ผิวพรรณนุ่มชุ่มชื้น ถ้าคุณมีเบสครีมแบบนี้ คุณสามารถนำไปใช้ ทำครีมจากสารสกัดตัวไหนก็ได้ค่ะสำหรับสูตรวันนี้แขกจะใช้อยู่ที่2ช้อนโต๊ะนะคะ ใช้เบสครีมอยู่ที่2ช้อนโต๊ะค่ะท่านผู้ชมนะคะ ครีมสูตรนี้ทำมากทำน้อยแล้วแต่คุณนะคะ คุณสามารถลดหรือเพิ่มวัตถุดิบได้ตามใจชอบเลยค่ะ ครีมสามารถทำในปริมาณที่มากได้ เพราะว่าตัวครีมสามารถเก็บได้นานถึง5เดือนค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันของสารสกัดดอกเดซี่ลงไปเลยค่ะ วันนี้แขกทำตัวเบสครีม2ช้อนโต๊ะนะคะ แขกก็จะใส่น้ำมันของสารสกัดลงไปอยู่ที่1ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันนะคะท่านผู้ชม เมื่อคุณคนผสมไปแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยตัวครีมมันยังเหนียวข้นจนเกินไป คุณก็สามารถใส่น้ำมันสกัดลงไปได้อีก หรือว่าถ้าคุณคนไปแล้วตัวครีมเหลวไป คุณสามารถใส่เบสครีมลงไปได้อีกนะคะ ลดหรือเพิ่มวัตถุดิบได้ตามชอบเลยนะคะท่านผู้ชม คนผสมให้เข้ากันนะคะ วันนี้เรามีวิตามินอีกหลายตัวนะคะ ท่านผู้ชมที่จะใส่วิตามินแต่ละตัวนี่ล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์สำหรับผิวพรรณมากๆเลยนะคะ แล้วก็เนื้อครีมก็สวยงามมากๆ ถ้าหากว่าคุณหาซื้อเบสครีมไม่ได้ คุณสามารถใช้เจลว่านหางจระเข้ทำขึ้นเป็นตัวครีมได้นะคะ ท่านผู้ชม ตัวเบสครีมนี่ไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่มีน้ำหอมไม่มีอะไรเลย เป็นเบสครีมที่สามารถนำขึ้นมาเป็นตัวครีมตามต้องการได้ค่ะ หลังจากนั้นแขกก็จะใส่คอลลาเจนลงไปอยู่ที่ 5 หยดค่ะ ถ้าคุณใช้เป็นแคปซูลก็ให้ใส่ไป1แคปซูลนะคะสำหรับคอลลาเจนนี่ก็ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่น ความชุ่มชื้น ความฟูให้กับผิวพรรณและลดความหยาบกร้านของผิวช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีนะคะ เมื่อใส่คอลลาเจนลงไปแล้วก็ควรผสมให้เข้ากันนะคะท่านผู้ชม ถ้าหากคุณหาซื้อวิตามินไม่ได้นะคุณก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ คุณใช้แค่สารสกัดกับเจลว่านหางจระเข้แล้วก็วิตามิน E นะคะ แค่นี้ก็เลิศเลอ perfect แล้วค่ะ ไม่ต้องไปซีเรียสว่าจะต้องใส่วิตามินครบทุกตัวเหมือนอย่างที่แขกทำนะคะ เพราะว่าคนที่อยู่เมืองนอกนี่จะหาซื้อวิตามินพวกนี้ได้ง่ายนะคะ วัตถุดิบอีกหนึ่งตัวที่จะต้องใส่นะคะ นั่นก็คือวิตามิน E นะคะท่านผู้ชมเราจะใส่วิตามิน E ลงไปอยู่ที่ 5 หยด ถ้าคุณใช้เป็นแคปซูลแนะนำว่าให้ใส่ไป 1 แคปซูลนะคะ วิตามิน E นี่ก็ช่วยคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ลดเลือนจุดด่างดำ ลดเลือนริ้วรอยและชะลอวัย ฟื้นฟูผิวจากมลภาวะและแสงแดดป้องกันการเกิดสิวหัวดำได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญวิตามิน E ยังช่วยทำให้ตัวครีมของเราเก็บได้ยาวนานด้วยนะคะ เมื่อใส่ไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ เนื้อครีมสวยงามมากๆเลยนะคะ วัตถุดิบอีกหนึ่งอย่างที่เราจะต้องใส่นะคะ นั่นก็คืออัลฟาอาบูตินเลยค่ะ ท่านผู้ชมใส่อัลฟาอาบูตินลงไปอยู่ที่ 5 หยดค่ะ อัลฟาอาบูตินนี่ก็ช่วยยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำ ปรับสีผิวให้กระจ่างใสมากขึ้น ลดความหมองคล้ำ ไม่ทำให้ผิวหน้าบางลง ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ ลดความหมองคล้ำของสีผิวที่ได้รับจากรังสี UV เป็นเวลานาน สรรพคุณของเขานี่ดีมากๆนะคะ อัลฟาอาบูตินเมื่อใส่ไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันนะคะ คนไปใจเย็นๆนะคะ ท่านผู้ชมยังมีวิตามินที่จะต้องใส่อีกหนึ่งอย่างค่ะ ครีมสูตรนี้รักษาฝ้ากระจุดด่างดำลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีนะคะทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นด้วยค่ะ วิตามินตัวสุดท้ายที่จะใส่นั้นก็คือวิตามิน B3 ค่ะ ใส่วิตามิน B3 ไปที่ 5 หยดค่ะ หรือถ้าคุณใช้เป็นแคปซูลให้ใส่ไป 1 แคปซูลนะคะสำหรับวิตามิน B3 นี่ค่อนข้างจะหาซื้อยากหน่อยนึงนะคะคุณลองถ้าหากว่าหาซื้อตามร้านไม่ได้สั่งออนไลน์ได้นะคะท่านผู้ชม วิตามิน B3 นี่ช่วยลดอาการน้ำคั่งในผิว เพิ่มความสดใสของผิว ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอขึ้น ซ่อมแซมและฟื้นฟูให้เกราะป้องกันความชุ่มชื้นของผิวทำงานได้อย่างเต็มที่เพื่อลดการสูญเสียความชุ่มชื้น เป็นคอลลาเจนธรรมชาติช่วยให้ผิวเต่งตึงและเรียบเนียน ลดริ้วรอยแห่งวัย ช่วยให้ผิวพรรณดูอ่อนเยาว์เหมาะสำหรับผิวที่แห้งและแพ้ง่าย ใช้ได้ทุกสภาพผิวนั่นเองค่ะ คนผสมให้เข้ากันจนฝ่า คุณจะได้เนื้อครีมที่เนียนสวยงามเป็นที่น่าพอใจนะคะท่านผู้ชม ครีมสูตรนี้สุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำนี่นะคะ แค่มีความสม่ำเสมอในการใช้ในการทาคุณก็จะมีผิวพรรณที่สวยและชุ่มชื้นเป็นอย่างมากฝ้ากระก็จะค่อยๆจางหายไปนะคะท่านผู้ชม เมื่อคนผสมจนได้ตัวครีมเนียนสวยเป็นที่น่าพอใจแล้วหากระปุกที่สะอาดใส่ครีมเอาเก็บไว้ใช้เลยค่ะ ครีมสูตรนี้เก็บในตู้เย็นได้5 เดือนนะคะ ครีมสูตรนี้ทาได้ทั้งก่อนนอนและตอนเช้า ถ้าคุณใช้ตอนเช้าคุณก็ต้องทาคู่กับครีมกันแดดด้วยนะคะท่านผู้ชม สำหรับวิธีใช้นี่ก็ใช้ไม่ยุ่งยากเห็นไหมคะว่าเนื้อครีมนี่เนียนสวยงามน่าใช้มากๆเลยค่ะ เรามาดูวิธีใช้กันเลยค่ะทำความสะอาดผิวหน้าให้เรียบร้อย ทาครีมสูตรนี้ไปให้ทั่วใบหน้าและลำคอ ตรงไหนที่คุณเป็นฝ้ากระจุดด่างดำเยอะๆ คุณก็พอกไปเยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าครีมเราทำเองไม่ต้องไปเสียดายนะคะ ทาไปแล้วก็ลูบไล้ให้เบาๆ เพื่อช่วยให้ตัวครีมซึมซับเข้าสู่ผิวได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ ทาแล้วไม่ต้องล้างออกค่ะ สำหรับน้ำมันที่เหลือนะคะ น้ำมันที่เหลือไม่ทิ้งนะคะ หาขวดที่สะอาดค่ะ ใส่น้ำมันเก็บเอาไว้ใช้นะคะสำหรับวิธีเก็บน้ำมันนะคะ ถ้าหากว่าคุณมีขวดสีทึบแบบที่แขกใส่นะคะ ก็ใส่ขวดสีทึบไว้เพื่อที่ว่าน้ำมันจะได้ไม่โดนแสงนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าหากคุณเก็บในขวดแก้วใส คุณก็ต้องหากระดาษฟอยล์มาห่อหรือว่าเก็บในตู้ทึบนะคะ เพราะว่าถ้าน้ำมันโดนแสงแล้วนะ เขาจะทำให้น้ำมันนะหมดอายุได้ง่ายแล้วก็ด้อยประสิทธิภาพลงนะคะ ถ้าหากว่าเข้ามารับชมแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเพจด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ